สวัสดีครับ พบกับ Runner's Journey Podcast ตอนที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง นะครับ พบกันอีกครั้งหนึ่งแล้ว วันนี้จะมาเล่าเรื่องเกี่ยวกับ Runners นะครับ ที่เราไปเจอมานี่นะ วันหนึ่งช่วงต้นปีนะฮะ ต้นปี ปีนี้แหละนะฮะ ผมได้มีโอกาสลงไปที่ภูเก็ตนะครับ ภูเก็ตเนี่ยก็เป็นแหล่งเก็บตัวของนักกีฬาจากพวกสแกนนะจากพวกจีนนะฮะ ยุโรปนะครับ แล้วก็เก็บตัวทั้งนักจักรยานนักไตรนะครับ แล้วก็หนึ่งในนั้นก็คือนักไตรแขนเดียวทีมชาติจีนนะฮะ ทีมชาติพาราลิมปิกจีน นี่ก็คือเรื่องราวของเจียชัวหวังนะครับ นักไตรแขนเดียวผู้มีความสุข ตอนนี้เราให้ชื่อแบบนี้นะฮะ เพราะว่าเขาเป็นผู้ชายที่เป็นนักไตรแขนเดียวที่มีความสุขจริงๆ จากใบหน้าที่ยิ้มแย้มนะฮะ มันเป็นช่วงเวลาประมาณ สาม วันนะที่ผมลงไปเก็บภาพเรื่องราวของเจเรเจรนัยที่เอามาใช้ในรายการชีวิตออกวิ่ง แล้วก็ได้มีโอกาสไปเจอเจียชัวหวังนี่แหละนะฮะ แล้วก็ได้มีโอกาสวิ่งด้วยกันเล็กน้อย ได้มีโอกาสถ่ายทำกันตลอด สองสาม วัน แล้วก็ได้เห็น ได้เห็นหลายๆอย่างในตัวเขานะฮะแล้วก็อดทึ่งไม่ได้ หลังจากที่เคยได้ยินได้ฟังกิตติศัพท์คำล่ำลือ แล้วก็เคยโพสต์ลงไปเกี่ยวกับเรื่องราวของเขา เรื่องมันเกิดขึ้นวันหนึ่งนะ ในบ่ายวันหนึ่งนะ ช่วงนั้นเนี่ยผมกระดูกข้อมือแตกนะ กระดูกข้อมือแตกแล้วก็ว่ายน้ำไม่ได้ เพราะว่ามันใส่เฝือก เฝือกอ่อนเนาะ เฝือกอ่อน แล้วก็ แล้วก็มันก็ว่ายน้ำไม่ได้อะ เพราะมือมันแตกเนี่ย ผมก็เลยปรึกษากับเจเล เจเลเจรนายโค้ชผมนี่แหละนักไตรนะ เจเลเจรนายก็บอก เอ่อ พี่ว่ายแขนเดียวได้ไหม อ่า เจเลถามนะ เออ ไอ้ ไอ้ ไอ้คำว่าว่ายแขนเดียวเนี่ย ผมก็รับรู้มาหลาย หลายครั้งแล้วล่ะ จากการที่ไปแข่งไอรอนแมนครั้งหนึ่งที่ เอ่อ เซอร์ เอ่อ สเปน ที่แลนซาลอตเต้ มันมีอยู่ช่วงหนึ่งของการว่าย ผมเจอคนพิการแขนเดียวนะ เขาว่ายแขนเดียว ด้วยความที่น้ำมันใส น้ำที่แลนสล็อต แลนสล็อตเป็นเกาะในอาณานิคมของสเปนอยู่ทางตอนเหนือ ตะวันออกเฉียง ตะวัน ตะวันตกเฉียงเหนือนะฮะ ของแอฟริกา อยู่ตรงข้ามกับ เอ่อ แลนสล็อตเนี่ยจะเป็นเกาะ อยู่ตรงข้ามกับพวกโมร็อกโกนะฮะ อยู่ซาฮาราตะวัน ตะวันตกนะ อยู่ตรง อยู่ตรงนั้นแหละ บริเวณนั้นแหละ แล้วก็ ช่วงหนึ่งของการว่ายในการว่ายแข่งนะว่ายแข่งก็เจอคนว่ายแซงนะ ว่ายแซงมันอาจจะเป็นช่วงทวนน้ำกระแสน้ำด้วยผมไปตกอยู่ในร่องของน้ำกระแสน้ำพอดีนะ แล้วก็เจอว่ายแซงผมก็มองทำไมเขาว่ายสโตรกแปลกๆว่ายแขนเดียวแขนขวาแขนเดียว จำแม่นเลย นั่นคือครั้งแรกที่เห็นคนว่ายว่ายแขนเดียว และอีกครั้งหนึ่งก็ รู้จักจาก หนำโปหนำเนี่ย ว่ายแขนเดียวหลังจากไปล้มจักรยานจักรยานล้มที่แลนสล็อตเนี่ยแหละที่เดียวกันนี่แหละไปแข่งมาด้วยกัน จักรยานล้มไหปลาร้าหักประมาณนั้นอะ ไหปลาร้าหัก เอ่อแล้วก็ว่ายไม่ได้ว่ายเลยต้องว่ายแขนเดียวนะ ก็ ก็ว่ายแขนเดียวความหมายคือเอ่อจักรยานล้มที่แลนสล็อตแล้วก็ต้องมีไปแข่งไอรอนแมนสักอีกสักสามเดือนหรือสองเดือนนี่แหละที่ออสเตรียหรือที่ไหนจำไม่ได้เขาก็เขาเรียกเขาเรียกทู่ซีเขาเรียกว่าทู่ซีลงว่ายนั่นก็คือการรับรู้ว่ามีการว่ายแขนเดียวเกิดขึ้น ในการแข่งขันนะฮะในการแข่งขันว่ายน้ำแต่กับ เจียชัวเนี่ย เจเลส่งภาพมาให้ดูนะส่ง Facebook มาให้ดูเป็นเป็นภาพของเจียชัวหวังนะ เจียชัวหวังเป็น คนพิการแขนขาดด้านน่าจะซ้ายนะ เนี่ยนะซ้ายอ่าแขนซ้ายขาดมาตั้งแต่กำเนิดนะมาตั้งแต่กำเนิดตั้งแต่เด็กเลยมันเป็นภาพภาพเด็กเนาะ เจเลบอกว่าคนเนี้ยว่ายเร็วว่ายน้ำเร็วกว่าเขา เจเลก็จัดว่าเร็วเนาะว่ายประมาณเพสเอ่อหนึ่งกว่านะหนึ่งกว่ากว่า อ่าร้อยเมตรเนี่ยหนึ่งนาทีกว่ากว่าหนึ่ง นิดนิดอ่ะฮะ แล้วก็ ก็จัดว่าเร็วนะฮะก็จัดว่าเร็วแต่ว่าเจียชัวหวังเร็วกว่านะครับ ผมพอดีพอพอทันทันทีที่เห็น เขาส่งมาให้ อาจจะเป็นกุศโลบายว่าเจเลบอกว่าพี่ ว่ายน้ำไปเถอะว่ายแขนเดียวก็ว่ายได้เออผมก็เลยถอดเฟือกอ่อนแล้วก็ลงซ้อมต่อด้วยการว่ายแขนเดียว เหมือนกับเจียชัว แล้วหลังจากนั้นผ่านไปสักหกเดือนนะฮะ ผมแข่งประมาณ ผมเจ็บประมาณกลางปีที่แล้วนะ แล้วก็พอแข่งเสร็จเดือนกันยานะ ตุลาพฤศจิกาธันวา มกราผมก็ลงไปที่ภูเก็ตนะมกรา จำได้ประมาณประมาณยี่สิบกว่ากว่าลงไปภูเก็ตแล้วก็ ไปติดตามเจเรเพื่อถ่ายทำรายการนะแล้วก็มีโอกาสได้ไปพบตัวเป็นๆนะ กับเจียชัวหวัง บอกเอ่อประวัติเขานิดนึงนะคือเขาก็เป็นคนที่มีพิการแขนมาตั้งแต่กำเนิดเนาะ ฮะแล้วก็ไอ้เรื่อง balance ตัวก็คงไม่มีปัญหาเพราะว่าตั้งแต่เด็กก็ใช้ชีวิตแบบนี้มาตลอดนะครับเจียชัวหวังเนี่ยเป็นอดีตนักว่ายน้ำทีมชาติจีนนะ เป็นทีมชาติพาราลิมปิกนะฮะแข่งว่ายน้ำเนี่ย มาตั้งแต่สมัยโอลิมปิกที่เอเธนนะพาราลิมปิกเราเรียกเราเรียกว่าอย่างนั้นเถอะ ที่เอเธนนะฮะ ปักกิ่ง แล้วก็ลอนดอนนะครับสามสมัยที่ ที่โอลิมปิกที่พาราลิมปิกนะ สิ่งที่เขาได้ก็คือหนึ่งทองนะหนึ่งเหรียญทองนะ สี่เหรียญเงินแล้วก็หนึ่งเหรียญทองแดงนะครับ แล้วก็อีกสองสมัยกับการไปแข่งเอเชียนเกมอันนี้ก็ได้สามทองมานะครับ ก็ถือว่าเป็น ตัวแทนทีมชาติจีนอ่ะก็ต้องเก่งเนาะ ทีนี้เขาก็เลิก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 ว่ายน้ำ เลิกว่ายน้ำให้ทีมชาติจีนไปมาแข่ง เปลี่ยนมาแข่ง ไตรกีฬาแทน ผมถามเขาว่าก็คือได้มีโอกาสวิ่งด้วยกันเนาะวิ่งด้วยกันแล้วก็ลองคุยกันนะ ผมถามว่าทำไมเขาถึง หันมาเล่นไตรกีฬา เขาบอกว่า นี่คือความท้าทายใหม่นะนี่คือความท้าทายใหม่ของเขาเขาอยากเล่นอยากสนุกกับการแข่งนะฮะแล้วระหว่างนั้นเนี่ยระหว่างระหว่างเตรียมตัวที่จะไปแข่งที่พาราลิมปิกที่โตเกียวซึ่งตอนนี้ก็คง cancel หมดแล้วเนาะเอ้ยไม่ใช่ cancel เขาเลื่อนนะเลื่อนไปปีหน้านะ ระหว่างมาเก็บตัวซ้อมเนี่ย เขาก็มาอยู่ที่ภูเก็ตนะครับเพื่อมาซ้อมกับ ทีมของ เจอเกนแซกเจอเกนแซกนี่เป็นคนเยอรมันเนาะคนเยอรมันที่มาอยู่เมืองไทยมาได้สิบกว่าสิบปีละสิบกว่าปีละแล้วก็เป็นโค้ชให้เจเลมาประมาณเก้าปีละนะฮะ ก็ เป็นนักไตรกีฬาไอรอนแมนเป็นแชมป์โลกนะเป็นแชมป์โลกเป็นแชมป์ไอรอนแมนอยู่ น่าจะ สองสาม สมัยไม่แน่ใจเรื่องประวัตินะ ก็ เจอเก้นก็เป็นคนสอนให้เป็นคนโค้ชให้กับเจียชัวหวังนะครับ สิ่งที่ ผมสังเกตเห็นจาก Facebook กับตัวจริงนะสิ่งหนึ่งที่เหมือนกันนะ ก็คือรอยยิ้มนะ ผมพบว่า สิ่งที่ผมไปเจอเนี่ยก็คือ ไม่ว่า ไม่ว่าเขาจะทำอะไรเขาจะทำแบบ คือมีความสุขอะมีความสุขกับสิ่งที่เขาทำผมผมไปเจออะไรบ้างผมไปเจอเขาวิ่ง เขาวิ่งลงคอร์ดกับพวกเจเลกับพวกพวกทีมสวีเดนเนาะพวกนักกีฬาแบบ วิ่ง pace สี่ pace ห้าวิ่งได้ตามวิ่งได้สบายเกาะกลุ่มแนวหน้าได้สบาย นะฮะส่วนผมขี่มอเตอร์ไซค์ตามเพราะตามไม่ทันนะ จะวิ่งตาม pace สี่ pace pace สี่ pace ห้าไม่ไหวอ่ะผมก็เพราะว่าผมมีกล้องใหญ่ไป ผมเห็นเขา วิ่งตาม กลุ่มผู้นำได้แบบสบายแล้วมาใน part ของจักรยานนะใน part ของจักรยานความที่มีแขนเดียวนะ เขาก็สามารถ ใช้แขนเดียวของเขาเนี่ยจัดการนู่นนี่เคยเข้าไปดูคลิปตอนเขาแข่ง ตอนเขาแข่งก็ ไอ ที ยู แข่งไตรกีฬาหรือพวก spot promo ต่างๆที่มีผู้สนับสนุนเนาะ ก็เห็นเขาจัดการกับตัวเองด้วยแขนข้างเดียว กับ รองเท้าบนจักรยานหรือคือคือมี มี skill ในการใช้แขนข้างเดียว กับการเล่นไตรกีฬาได้อย่างดี balance ดีมากๆนะแล้วก็เห็นมากับตาว่าปั่นจักรยานได้สบายนะปั่นจักรยาน วิ่งเนี่ยวิ่งตามกลุ่มผู้นำได้สบาย เอ่อไม่นับว่ายน้ำซึ่งเร็วเร็วกว่าอยู่แล้วเร็วกว่า เพราะมันอาจจะเป็นเรื่องของ skill แล้วก็ความรู้ลมหรือเทคนิคอะไรก็ตามนะเป็นคนที่ น่าทึ่งนะ น่าทึ่งและเหลือเชื่อมาก ผมอยากให้ดูถ้าเขามีโอกาสได้เข้าไปดู Facebook แล้วก็ได้คลิปที่ผมจะทำเนาะ อยากให้ดูสิ่งที่เห็นบนใบหน้าเขาคือ เขาเป็นนักกีฬาที่มีความสุขกับการเล่นน่ะ มุ่งมั่นแล้วก็ยิ้มตลอดทุกรูปรูปทุกใบที่ถ่าย เห็นสองอย่างคือเห็นรอยยิ้มกับความมุ่งมั่น คำถามคือ เราได้อะไร จากการรู้จักกับเจียชัวหวังนะ ผมได้ข้อสรุปมาสามเรื่องที่สำคัญนะที่จะมาแบ่งปันในพอดแคสต์ตอนนี้นะครับพอดแคสต์ตอนนี้ที่ชื่อว่านะ อ่า เดี๋ยวนะนักไตรแขนเดียวผู้มีความสุขนะเจียชัวหวังนะ ผมได้สามอย่าง นะอย่างแรกนะ สิ่งที่เราขาด สิ่งที่เราคิดว่าเราขาด เราอาจจะไม่ได้ขาดมันเลยนะ ทั้งเวลา สถานที่ ร่างกาย แล้วก็โอกาสนะ เราอาจจะไม่ได้ขาดมันเราอาจจะคิดว่าเราขาด แต่จริงๆแล้ว ถ้ามองอย่างคนอย่างเจียชัวหวังเราจะรู้เลยว่าเราไม่ขาดนะครับ อย่างที่สอง ความสุขต้องสร้างด้วยตัวเองนะไม่มีใครสร้างให้เรานะ มันอยู่ที่ทัศนคติของการใช้ชีวิตนะเจียชัวหวังคือคนแขนเดียวที่หาความสุขจากการออกกำลังกายได้ ดีกว่าคนที่มีครบด้วยด้วยซ้ำ นะเขาสร้างมันเองนะเขาทำมันขึ้นมาเองเพราะว่าไม่มีใครสามารถออกกำลังกายแทนใครได้แล้วก็ไม่มีใครสามารถมีความสุขได้จากการออกกำลังกาย แทนคนอื่นได้นะครับ ข้อที่สามนะ ชีวิตจริงเนี่ยมันไม่มีแต้มต่อ ไม่ว่า ไม่ว่าชีวิตในการเล่นกีฬาเขาอาจจะพาราลิมปิกแข่งในระดับเดียวกันนะระดับคนพิการเหมือนกันแต่ในชีวิตจริงอ่ะ เราไม่มีหรอกแต้มต่อว่า เอ่อเราอาจจะ เอ่อมีมีโอกาสน้อยกว่าคนอื่น หรือมีจากมีพื้นฐานจากทางบ้าน มาพ่อแม่ไม่ได้ร่ำรวยเป็นบ้านยากจนไม่มีโอกาสชีวิตจริงมันไม่มีใครแบบมีให้แต้มต่อคุณได้อย่างนั้นหรอก เพราะว่าชีวิตจริงคือทุกคน ต้องสร้างของตัวเองขึ้นมา ไม่มีแต้มต่อให้ เจียชัวหวังทำให้เห็นว่า ในขณะที่เขาแขนขาด ไม่มีไม่มีคำขอร้องจากเขาว่า เอ่อแขนขาดต้องต้องวิ่งช้าหรือต้องว่ายน้ำช้าหรือต้องปั่นจักรยานช้าหรือจะต้อง มีแต้มต่ออะไรให้เขาเพราะเขาซ้อม แบบเดียวกับที่ ทุกคนในแคมป์ ซีโคชชิ่งซ้อม แล้วก็วิ่งเกาะกลุ่มผู้นำ วิ่งอย่างมีความสุข ใช้ชีวิตเหมือนไม่มีแต้มต่อใช้ชีวิตเหมือนไม่ได้ขาดใช้ชีวิตด้วยความสุขนั่นแหละครับคือเรื่องราวที่ ไปเจอแล้วก็ได้ จากเจียชัวหวังนะฮะนักไตร ทีมชาติจีนอดีตนักว่ายน้ำทีมชาติจีนพาราลิมปิกเกมสามสมัย เอเธนปักกิ่งลอนดอนแล้วก็เอเชียนเกมสองสมัย ถ้า โอลิมปิกไม่เลื่อนเขาก็จะ ได้มีโอกาสไปแข่งโอลิมปิกในครั้งนี้แต่คิดว่าปี สองพันยี่สิบเอ็ด เราจะได้เห็นเจียชัวหวังในพาราลิมปิก แน่นอนนะที่โตเกียว ก็หวังว่าคุณผู้ฟังตอนนี้น่าจะได้ประโยชน์เนาะได้ไอเดียเนาะได้จากความคิดบางทีสิ่งที่เราคิดว่าเราขาด จริงๆแล้วมันไม่ได้ขาดเลย นะไม่ว่าเวลาสถานที่ร่างกายหรือโอกาส เราอาจจะน้อยอาจจะได้มาน้อยหรือมีน้อยแต่เราไม่เคยขาดเรามี ถึงแม้มันจะไม่มีแต่เราก็ต้องสร้างมันขึ้นมาได้ไม่ว่าจะเป็น โอกาส หรือความสามารถ ที่พัฒนากันได้นะครับการวิ่งก็เช่นกันนะชีวิตจริงก็เช่นกัน นั่นคือ Runner's Journey ตอนนี้ที่อยากเล่าเรื่องของนักไตรแขนเดียวผู้มีความสุขมันมีความสุขจริงๆนะวิ่งกับเขาได้ฟังเขาพูดได้เห็นแววตา เห็นความมุ่งมั่นของ ผู้ชายคนนี้ แล้วตอนหน้าจะเป็นเรื่องของใครเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังกันใหม่ นะครับวันนี้ สวัสดีครับ